แซลมอน
เดี๋ยวมันก็พูดเดี๋ยวมันก็พูดนู่นพูดนี่อ่ะหลวงตา
แต่มันพูดมาก
ใช่
แต่มันก็อยากให้อยู่
อยากให้แต่มาทวงมันก็ทวงบุญคุณอีกอ่ะหลวงตา
ไม่ทวงผมไม่ทวงบุญคุณใครหรอก
อ่ะมันพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วตอนนี้
ใช่
อ่าเป็นว่า กินอย่างเดียวเหรอสเต็กแซลมอนอ่ะ
ค่ะ
อ่ามีซุปหน่อยไหม
ไม่เอา
ไม่เอาสลัดเอาไหม
เอาสลัดหน่อยสลัดทูน่าเดี๋ยวทำให้
อ่าเห็นไหมมีน้ำใจ
ก็ให้มันพูดออกมาเองยังดีกว่าเราไปพูดกันหลวงตา
<laughs> เออ ถ้าเราไปพูดเรียกร้องเดี๋ยวมันทวงบุญคุณ
หรือว่าจะเอาเป็น
เรียกร้องเดี๋ยวมันทวงบุญคุณใช่ไหม
box set เค เอฟ ซี เป็นเซต เค เอฟ ซี เป็นเซตมีเซตสลัดมีผักเฟรนช์ฟรายนักเก็ตไหม
ซื้อมาเลยซื้อมาเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตามทานเขียนชื่อตั้งชื่อนามสกุลให้เลยไหม
อย่ามาโฆษณา ถ้ามีน้ำใจเอามาเลยดีกว่าจัดมาเลย
ชื่อมาลี
คนแบบเนี้ยถ้าเราบอกมันก็จะทวงแล้วมัน
มาลีกับนามสกุล
ไม่ทวงครับไม่ทวงเดี๋ยวจะเอาให้
จะทำให้มัน
อ่าอ่าเงี้ยไปจัดให้ดีแล้วกันลูก
ครับผม
เขาเรียกว่าลูกในสายเลือดเรา
ครับ
และเราไปทำให้เขาเกิด แล้วเราก็แก้ไขปัญหาไม่ได้
ครับ
แล้วเราก็ไปส่งเสริมเอาเงินให้เมียไปทำอีก ให้ทำแท้งเองไง
ครับยังเสียดายเงินอยู่เลย
อ้าวเสียดาย
ได้เสียดายเงินไงถ้าถ้าไม่ทำแท้งลูกผมโตโตกว่านี้แล้วพูดได้เรียนหนังสือละ
ใช่มันช่วยงานได้แล้วเออ
ผมยังโมโหอยู่เลย
สมองมันไม่ค่อยดีละอย่าไปคิดอะไรมากเลยมาลีอาโหสิกรรมมันไปน้ำหนมเซเว่นดีไหม
ค่ะ
อ้าวตามนี้เสื้อผ้าอะไร
เอาค่ะหลวงตา
ชื่ออะไรบอกมันไป
หนูเอาสองชุดได้ไหมอ่ะ
ได้ชุดอะไร
หนูอยากได้ชุดไทยชุดหนึ่งชุดไปโรงเรียนชุดหนึ่ง
ชุดนักเรียนหนึ่งชุดชุดไทยเด็กห้าขวบเจ็ดขวบหนึ่งชุดได้เปล่า
ได้ครับ
คำนวณแล้วไหวไหม
ใส่ไซส์เท่าไหร่ครับลูก
เจ็ด
ห้าขวบเจ็ดขวบก็ไปดูเดใน Shopee ในอะไรพวกนี้
ขวบ ห้าห้าขวบถึงเจ็ดขวบ
อืมครับ
ไปเปิดดู
มือสองไม่ได้เนาะมือหนึ่งอย่างเดียว
คนตีน
มือสอง
พอๆกันนะวะ
หนูไม่กวนตีนเท่ามันนะ
เอามันกวนตีนกว่าใช่ไหม
ใช่
เอาไม่เอาไปชุดสองมันมีไปมันมีขายเหรอว่าชุดไทยชุดสองอ่ะมือสอง
ไม่มีครับไม่ไม่มีครับ
หาได้จริงๆเหรอ
ได้หมดแล้วครับผม
อ๋อ
เสื้อมือสองผมก็เคยขาย
อ๋อเสื้อมือสอง
รถมือสองก็เคยขาย
ชุดไทยมือสองมีเหรอ
เดี๋ยวผมซื้อใหม่ให้ครับ
ไม่ชุดไทยมือสองมีเหรออยากจะรู้จริงๆเลย
มันมีนะครับชุดเช่าชุดเช่า
อ๋อชุดเช่า
ชุดเช่าแต่ไม่เช่าขอซื้อ
หลวงตาขำเหรอหนูไม่ขำนะหลวง
เราจะซื้อเราจะซื้อซื้อเราจะซื้อ
ก็มันพูดไงมันก็ซื่อๆไงเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งก่อน
บางทีเขาแค่เช่าไปใส่แต่งงานแล้วเขาคืน
อ่าไม่อันนี้เขาจะไปเลยมีไปชุดเช่าอะไรอีกอ่ะ
แล้วมันก็เป็นชุดใหม่นั่นแหละ อ่ะอ่ะใหม่ก็ใหม่ครับ
เอาตัวจะให้เช่าเหรอ
ใหม่ใหม่ไปเลยครับใหม่ไปเลยครับ
เอาแบบว่าพอไปเกิดแล้วขอคืนอย่างนั้นเหรอ
ไปขอคืนให้เผาไปให้หรือว่ายังไงครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเผา
ให้แล้วก็ให้ไปเลยอย่าไปยุ่งกับเขา
อ๋อครับ
อ่ามารีอย่าไปคิดอะไรมากเลยออกไปอยู่อะไรวะ สายพันธุ์ใหม่ดีกว่าสายพันธุ์นี้มันพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไป ใช่ไปอยู่กับแม่ดีกว่า
<laughs> โยนไปหาแม่อีก
หนูไม่ไปอยู่ทั้งแม่ทั้งมันนั่นแหละหนูไปหาพ่อแม่ใหม่ดีกว่า
ใช่ไปทั้งคู่เลยไม่เอาดีกว่า
แต่มันติดตรงที่ว่าหนูจะไปได้ไหมในเมื่อว่ามันจะติดเธอตังแบบเนี้ยหลวงตามัน
ใช่
ไม่มีสติแตก
ยอมทุกอย่างเป็นเล่นไปหมดมันไม่ได้มีจริงจัง
มันไม่เล่นมันมันสมองมันแค่นี้ไง
ถ้ามันแค่นี้แต่มันถ้าแค่นี้มันก็ไป้ไม่ได้
ก็พ่อก็ไม่มีตังค์ลูกเอ ย
อะหลวงตา
เนาะ
ตั้งใจบวชอ่าฟังให้ดี มามันเกาะหัวเธอทีนี้ยิ่งหนักเนี่ยเลยงานไม่ดีเดี๋ยวป่วยอีกเดี๋ยวมีปัญหาทุกอย่าง
ครับ
เขาเป็นดวงวิญญาณเราไม่มีทางที่จะไปสู้เขาได้หรอกมันแค่เอามือไปกดเส้นเลือดในสมองเธอก็แตกแล้วแค่นี้ มันจะไปสู้มันได้เหรอไม่เห็นตัวมันอยู่ไหน
ครับ
อย่าเห็นจ่อยๆงี้อย่าคิดว่าไม่มีฤทธิ์ใช่ไหม
จ้า หนูคือปลูกไว้ไว้เฉยๆหรอก
ใช่ อ่ะ จัดชุดไทยกับชุดนักเรียน เข้าใจเปล่า
เจ็ดขวบครับ
ห้าขวบถึงเจ็ดขวบ
ห้าถึงเจ็ด
ในช่วงเนี้ย
ผมทำ ยี่สิบแปดตอนทำตอนน่าจะยี่สิบเออแต่อายุตรงนะ
ไม่ดวงวิญญาณเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อายุแบบใกล้เคียงตอนตอน
ไฟเด
ถ้าเกิดก็โต
ไม่งั้นจะมีไอ้กุมารทองพันปีได้ไง
ครับผม
วิญญาณเด็กมันก็อยู่อายุมันก็ขังอยู่ตรงนั้นแหละเข้าใจยังขอให้ห้าปีเจ็ดปีเพื่อคุยกันรู้เรื่อง
ครับผม ครับผม
ถ้ามันให้มันโตๆหน่อยมันเตะเธอแล้ว
ครับ
เข้าใจเปล่า
มัน แปลกๆอะ
<laughs> เอาตามนี้
ครับผม
ปล่อยสัตว์ปล่อยสัตว์
ปล่อยมาผมสิบโลค่ะ
ขมสิบโลไปที่ตลาดซื้อหอยขมมาสิบโล
ปลาไหลสิบตัวค่ะหลวงตา
อะไรสิบตัวนะ
ปลาไหล
ปลาไหลครับ
ไหลอีกสิบตัว
หนูจะไหลหนีมันไปให้ไกลเลย แล้วความขื่นขมหนูก็จะทิ้งไว้ให้พวกมันแล้วหนูก็จะไปหาพ่อแม่ใหม่
อ่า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 อย่าไปอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอะไรวะอย่าพึ่งไปตัดการเจรจาตอนนี้กำลังเรียกผลประโยชน์อยู่
ก็หนูอธิบายให้ฟังมันจะได้รู้ไงว่าหนูก็ไม่ได้อยากอยู่
หอยขมนี่เอาไปปล่อยหรือเอาไปแกงครับ
เห็นไหมหลวงตา
เอาไปปล่อยสิจะไปแกล้งทำไมเนาะ
อ๋อ นึกนึกว่าอยากกินแกงหอยขม
โอ้ย
ข้าวคั่วอย่างนี้
หลวงตาหนูไปแล้วนะ
เดี๋ยวเด้
หนูไม่อยู่แล้วมันอยากทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ต้องทำ
เดี๋ยวบอกรายการไปก่อนแล้วก็สังฆทานหนึ่งชุด
ทำอยู่แล้วผม
จิตเป็นอกุศลบุญมันเน่ามันเละ
แล้วก็สังฆทานหนึ่งชุด
สงสารหนู
ฟังให้ดีใครพามาวันเนี้ย
นะครับ
ใจเย็น มันอาจจะหายบ้าก็ได้เมื่อมันไปบวช
ไม่พ่ออยากให้หนูไปเกิดแม่หนูนู่น ฝั่งแม่นู่นฝั่งแม่หนูนู่น
มันพูดไม่รู้เรื่องทั้งครอบครัวเลย
เข้าใจไหมน
อ่ะอย่าไปร้องไห้เลย ก็เรียกอะไรกั้นใจอดใจไว้หน่อยให้มันตั้งใจบวช ได้ไปเกิดไปอยู่ในครอบครัวใหม่
รู้ชะตาหนูได้ว่าหนูไม่ได้
อย่าทำใจให้มันเศร้าหมอง ลุ้นๆไปก่อน เข้าใจแล้วทำไงได้มันก็พูดอย่างนี้มันก็ไม่ได้คิดเขาเรียกอะไรมัน ไอ้ที่บอกว่าจะไปต้มปลาไหลนี่มันคิดคิดจริงๆไม่ได้คิด
ไม่ ไม่ใช่ครับหอยโขมผมชอบกินต้มหอยโขมข้าวคั่วหอยโขม
อ๋อต้องให้ขม ก็คิดว่าจะต้มให้กินอ่า
นึกว่าจะชอบเออก็นึกว่าจะชอบเหมือนกัน
อันนี้เขาบอกว่าไปปล่อยมึงจะไปปล่อยลงท้อง
ครับไปปล่อยผมก็จะไปปล่อยผมนึกว่าชอบกินข้าวคั่วหอยโขมเหมือนกัน
อ่านี่เขาแดงว่าเขามองข้ามอีกช็อตหนึ่งเลย
ครับ
ถ้าอยากกินเขาจะต้มให้เลย
สเต็กแซลมอนเลยทำซอสอร่อยอร่อยสลัดทูน่า
อ่าฟังให้ดี
ครับ
กินน่ะเอาไปแล้วพูดไปแล้วจบไปแล้ว
เราเราไปทำทานที่วัดใช่ไหมครับ
เอาไปปล่อยน้ำไปทำทานที่วัดได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ชุด
ใช่
ใช่
ชุดสังฆทาน
ไปถวายเลยเออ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 ของพวกนี้ไปถวายพระเลยที่เราไปบวชน่ะ
ครับ ครับเดี๋ยว วัดป่าเลยครับ
ถามนะเดี๋ยวนะเขาบอกให้
ครับเดี๋ยวผม ผมว่าจะบริจาคหลอดไฟนีออนด้วยให้มันสว่างสว่าง
ก็ให้เขาไปแค่นี้สังฆทานแล้วจัดให้เขาไป
ครับ วัดเพราะจะเป็นวัดทุรกันดาร ผมจะไปวัดทุรกันดาร
อ้าวสาธุ <laughs> เทวดามาแล้ว ตกลง
อ่ะตามนั้น
ตามที่ตกลงนี้น่าจะ เป็นที่พอใจแล้วหรือยังท่านเทวดา
พอใจใครท่านเอ๋ยที่พอใจใครเล่าหนา
พอใจ พอใจไอเด็กหรือยังเพราะว่าเขาก็ตั้งใจให้หมดทุกอย่างแล้ว
สุดแล้วแต่เวรแต่กรรมท่านเอ๋ยสุดแล้วแต่เวรกรรมใครละหนาทำดีก็ดีแต่ตัวเขาเองแหละครับทำได้หนาเด็กก็ไปเกิดแลทำไม่ได้อย่างที่คิดอย่างที่หวังหรือทำไม่ได้อย่างที่ตั้งนั่นแหละนะเด็กก็อยู่ต่อไปเวรกรรมตามกันมาชาติหน้าหนาก็เจอกันอีกแล
อ่าเรียบร้อยมาลีได้ข้าวของตามที่ตกลงแล้วก็เหลือแต่ พ่อเขาจะตั้งใจทำตั้งใจบวชหรือเปล่า อ่ะจบไปได้ ครบกำหนดรายที่สามเข้ามา
ไปก่อนนะครับ
นั่นนะครับนั่นนั่นนั่นไปนู่นเลย ไปตรงนู้นไปนู่นเลย